แล้วนะครับ ก็มีคนอกหักนะครับ จากน้องหยวกนะครับนะ เมื่อรู้ข่าวรู้ข่าวนะครับนะ ว่าเขาจะมีการเอาบุญแอวกันแล้วนะครับนะ มีการเอาไปสร้างเรือนหงเรือนหอเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ก็เร่งสร้างให้มันเสร็จ ว้ายครับพี่น้อง FC นะครับ ต่อคิวยาวเป็นหางว่าวนะครับนะ 26 คน แต่ว่าพี่เป็ดเป็นผู้เอาไปครอบครอง มีคนรับเป็นเขยอยู่ติ คือบ่เห็น แม่นอกไส้เอิ้นหาลูกเขยช่วงนี้ <laughs> นะครับนะ เงินค่าดองก็จะให้แม่นอกไส้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะครับ แล้วทีนี้ก็มีคนอกหักนะ มีคนอกหักจากน้องหยวก มีคนอกหัก แล้วก็ผิดหวังนะครับ เมื่อรู้ข่าวรู้ข่าวว่าคบกันกับพี่เป็ดทีนี้ โอ้ยนะครับ พี่เป็ดก็เซิงไวซะด้วยทีนี้ <laughs> นะครับ พี่เป็ดก็เซิงไวซะด้วยทีนี้นะ <laughs> จิกหัวเซิงปัดไก่แล้วครับ เป็นบอกเป็ดไก่มันเซิงนะ <laughs> จิกหัวเซิงเลยเด้อนะครับ ไม่ได้ธรรมดานะ น้องโดโอสวัสดีครับนะ มันเซิงไวเลยเด้อ จิกหัวเซิง แดดแดดแดดดูนะผ่าน <laughs> โอ้ยนะครับนะ ก็คุยกันว่าเด้พี่น้อง FC จะมาเปิดโกดงโกดัง มาขายปูนปน ปูนปั้นไหน แค่รู้ข่าวก็สยองแล้วบอก คุยกันว่าเราจะมาเปิดปูนปั้น นี่นะคะ บ้านของเราก็ติดถนนดำอยู่แล้วค่ะ นะ ทางเข้าบ้านนะคะ ก็ทางเข้าตัวเมืองค่ะ <laughs> เราน่าจะมาขายของแบบนี้กันค่ะ ของออนลงออนไลน์ไม่ขายแม่งมาแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ค่ะ เรามาขายของปูนปั้นดีกว่าพี่ <laughs> ใช่ เดี๋ยวพี่จะเปิดสาขา 2 นะ <laughs> พี่ก็ขอแม่ใหญ่แล้วให้มาอยู่กับแม่น้อย <laughs> แม่ มาอยู่กับแม่เล็กทีนี้ โอ้ยตายแล้วชีวิตทีนี้ จะมาเปิดสาขาที่นี่มันนี่ เออ นะ ปูนปั้น <coughs> นะครับ พี่น้อง FC <laughs> เออ น่าจะคุยกับแม่ใหญ่แล้วนะ เออ คุยกับแม่ใหญ่ เดี๋ยวจะหลอกเอาเงินให้มันหมดตัวเลย <laughs> มันจะมา เชื่อพี่นะ แม่ใหญ่ไม่ต้องกลัวหรอก นะ ไม่ต้องกลัวหรอก เอาเงินกับแม่เล็กก่อน เงินมันเยอะ เดี๋ยวจะหลอกเอาเงินกับมัน เออ นะครับ พี่น้อง FC โอ้ โครงการมันเยอะได จะทำร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว ร้านปูนปงปูนปั้นดีเดี๋ยวนี้ ร้านเนื้อย่างเกาหลีอีกป่ะนี่ <laughs> โอ้ย ตายแล้วชีวิตนะครับ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวน้ำดำน้ำแดงผู้ใด เออ นะครับนะ ไม่นั่งกินที่ร้านได้ คร้านล้างถ้วย <laughs> เพราะไม่มีสามีล้างถ้วยให้แล้วนะครับนะ <coughs> ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ โอ้ ตายตายนะครับ ตอนนี้ไม่มีความคืบหน้าอะไร แต่วันนี้เห็นอยู่นู่น อยู่บ้านใหม่นู่น เร่งอยู่ ทาสิงทาสีอยู่ ตอนนี้ บักสอก็บอกว่าจะมีแต่ส่งงาน ส่งงาน หาคนซักผ้าล้างจาน <laughs> ว่ามีล้างจานก็เจอลงให้หน้าพู้น <laughs> เออ นะ <coughs> ไม่ล้างจานนะ กินข้าวกล่องดีกว่า เพิ่นว่าแบบนั้นเด้ กินเสร็จแล้วก็เจิดลงให้หน้า <laughs> มันติดตรงหน้าเดือนมัน เออ เออ นะครับนะ ส่งสบู่ให้ช่างตั้ม ฟองอย่างเยอะบอก โอ้ ครับ ขอบพระคุณมากนะพี่รถ ของมาถึงแล้วนะนี่
ของมาถึงแล้ว พอลลี่ลองแล้วนี่
มาถึงแล้ว
ลอง
อยู่นี่แหละ อยู่นี่มันกำลังลองอยู่นะครับ <laughs> กำลังลองอยู่นะครับ พี่น้อง FC เอา เราก็รอดูรอลุ้นนะครับนะ รอดูรอลุ้น ตอนนี้ก็จุดจบ เห็นไหมครับ จุดจบ เห็นไหม ไม่เหลือใครสักคนครับ จะมาไลฟ์สดทำไมครับ ไลฟ์สดก็อะไรครับ ธาตุแท้ตัวเองออก เออ ธาตุแท้ตัวเองออกทีนี้ เขารู้ความจริงหมดแล้ว เขารู้สันดาน รู้นิสัย แล้วก็ธาตุแท้ของมันแล้วทีนี้
บอกว่าเดี๋ยวเร็วๆ นี้จะขึ้นไลฟ์
โครงการเยอะเนาะ ร้านยางบริษัทหวาย ร้านปูนปั้นมาเยอะแล้วครับ บริษัทของเราจำกัดแล้วครับ
ยังบ่เห็นอีหยังเป็นรูปธรรม
ยังไม่เห็นอะไรเป็นรูปธรรมสักอย่าง
มีแต่โครงการ
<laughs> เออ ฮะ ใครจะเชิญ โอ้ย เชิญก็ไม่ไปแล้วครับ ผีหลอกผี ไม่รู้ใครจะหลอกใครได้แบบนี้ <coughs> เชื่อใครไม่ได้นะครับ เออ ขี้เกียจแม้กระทั่งล้างจาน <laughs> ขนาดส่งในมันยังบ่ซักครับ มันจึงเอาถิ่มเลย <laughs> ใส่ทีเดียวถิ่มเลย <laughs> นี่แค่ภาษากางเกงในค่ะ เราใส่ครั้งเดียวเราก็ทิ้งเลยค่ะ ซื้อใหม่ดีกว่าค่ะ ตัวละ 10 บาท 20 บาทเองค่ะ <laughs> นะครับ พี่น้อง FC เป็นแบบนั้น <coughs> แล้วก็ลองดูนะครับ ถ้าเบิ่งแล้วบัดนี้ จักไผสิเป็นไผ จักไผสิหลอกไผ จักไผสิต้มไผแล้วบัดนี้ <laughs> ต่างคนต่างมาหลอกแล้วครับนะ พี่หนุ่มผมยาวก็โอ้ยอกหักแล้วครับ อกหักเสียอกเสียใจทีนี้นะครับ อุตส่าห์แอบรักมาตั้งนานแล้ว อุตส่าห์แอบเล็ง อุตส่าห์แอบมองมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่มีคนมาซิงก่อน <laughs> มีคนมาซิงก่อนแม้ มีคนมาซิงตาหน้าบัดนี้ เพราะอะไรครับ เขารวยกว่าเด้บัดนี้ เจ้าของธุรกิจปูนปั้นอีกแม่งเอ้ย นะ แล้วก็จะคุยกัน นี่นะคะ เรามาสร้างพญานาคแข่งมันเลยค่ะ <laughs> พี่ ปั้นพญานาคแข่งมันเลย แล้วก็มาทำที่ป่าสงวนนี่นะครับ <laughs> ความคิดของเพิ่นอะไร นะครับนะ <coughs> ถ้าเรามาขายที่สกลนี่นะคะ โอ้ยนะคะ ขายได้ขายดีแน่นอนพี่ มาเปิดให้เลย เดี๋ยวหนูขายให้เอง <laughs> ทำเลเหมาะ โอ้ย ติดถนนดำสี่เลนด้วยพี่เอ้ย นะ ไม่กี่เมตรก็มอกลอกออกไปก็เป็นถนนใหญ่ ถนนสี่เลนเนี่ย เพิ่นว่า <laughs> เส้นนี้คน โอ้ย เที่ยวเยอะเลยพี่ เพิ่นว่า เรามาทำธุรกิจด้วยกัน บ้านของเราก็ขยับไปด้านหลังแล้ว ด้านหน้าเราก็เป็นลานจอดรถ โอ้ย ดีดีดี บ่จะว่าแล้ว <coughs> เงินมันหอมหวานบ่
แต่มื้อนี้ไปก็
หาทุนเปิดอีกเล่ม หาทุนแล้วครับพี่ <laughs> เดี๋ยวออกมาแฉกันอีกเด้อ แต่เบิ่งเด้อ
แต่วันนี้ไปก็เห็นมีติดป้าย ขายหรือให้เช่าแล้วนะ ทำไมแถวนั้นมันทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะ
บ่ ติดป้าย ฮะ มีการติดป้ายขายและให้เช่าหรือเปล่า หรือยังไงทีนี้
ไม่ ตรงนั้น
เออ
สวนอินทผลัม
โอ้ สวน